สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะ อัน มื้อนี้นกจะมา อัปเดตว่าเป็นหยัง นกบ่ได้ลงคลิป สองสามมื้อนี่เนาะเออบ่แม่นสองสามมื้อเนี่ยเนี่ย ประมาณสิได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องหลายคนก็ถามข่าวถามข่าวถามอันเข้ามาเนาะ วันนี้นกก็จะมา มาตอบมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังคือบ่เห็นแล้วก็คือบ่ลงคลิปเนาะ นั่นก็คือ พ่อทางบ้านเพิ่นบ่สำบายพี่น้องนกก็เลยบ่มีกำลังใจสิอยากเอาคลิปเอาหยังลงเนาะแต่ว่าก็ ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องอยู่อันที่ว่าเพิ่นเข้ามาในบ้านนกหั้นนะไปมื้อละ สองสาม บ้านเนาะไปค่อยทยอยไปหั้นนะแบบ บ่มีกำลังใจว่าซั่นซะเป็นหยังว่าซั่นนก ตกใจหลายแล้วก็เป็นห่วงเพิ่นหลายแบบว่า เพิ่นผ่าตัดพี่น้องผ่าตัดใหญ่เด้ อันนั้นตั้งแต่พี่นะใต้สะดือขึ้นมาฮอดพี่ ม่องอัน หัวใจนี่นะเพิ่นเคยผ่าตัดมาแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้องอ่าผ่านมาสี่สิบปลายปีเลยแหละ ตั้งแต่นกยังบ่ทันมาอเมริกา แล้วบัดนี้หันบังเอิญในอันนั้นไส้ ไส้ไส้ใหญ่หั้นนะ แล้วไปติดกันกับบาดแผลพี่น้องแล้วเฮ็ดให้เพิ่นหันเจ็บแฮงกินก็บ่ได้กินแล้วมีแต่ ตีคืนตีคืนแล้วก็มีแต่ว่าขอโทษอันมีแต่ฮากออกเนาะคันสิเว้าแล้วก็ได้กินหยังบ่ได้นอนก็บ่ได้เจ็บ และบัดนี้หันสิ่งที่เฮ็ดให้นกแบบว่าบ่สบายใจแฮงนอนก็บ่หลับก็คือ เพิ่นเพิ่นผู้เฒ่าเนาะไปโรงหมอ บัดนี้หันก็บ่อยากมีเหือมีแฮงแหน่เนาะบ่บ่ได้กินข้าวแด่บัดนี้ผ่าตัดบัดนี้หัน เกือบเอาเพิ่นไปนำบ่ทันหั้นนะ แล้วก็บัดนี้หัน อิหยังก็ ใส่อันนั้นหั้นนะ ใส่ออกซิได้ใส่ออกซิช่วยเนาะหลังจากผ่าตัดแล้วเพิ่นเพิ่นมิดไปนะเกือบอันนายหมอเพิ่นเอา เอาเอาออกซิมาใส่เลยอันให้ช่วยให้เพิ่นหายใจหั้นน่ะเนาะ แล้วบัดนี้หั้น ก็เลยว่าบ่ได้ลงลงคลิปอิหยัง ย้อนอันนี้แหละพี่น้องห่วงห่วงทางบ้านห่วงทางพ่อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นทางบ้านเฮาเพิ่นก็ทางหมอบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ไข้หลายได้โรงหมอบ้านเฮาคะแนนว่าเฮามีสำมะโนสำมะโนครัวครบ ไป แล้วก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากอิหยัง อันก็บ่ได้เสียแพงเนาะเสียเริ่มต้นก็มีแต่สามสิบปลายพันนึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันพ่อเพิ่นหัน ไข้ละมื้อนี้ค่ะเพิ่นลุกขึ้นมาได้กินต้มข้าวเปียกละพี่น้องข้าววันน้ำข้าวนะน้ำข้าวอ่อนๆนั่นแหละ ค่อยซดเอา แต่ว่าเพิ่นตอนสามสองมื้อหลังสามมื้อหลังหั้นแม่นบ่ฮู้เมื่อความคนนะพี่น้องก็จังหวะนกหั้นบ่มี บ่มีกระจิตกระใจอยากเฮ็ดหยังเลยมีแต่ไปการมาเฮือนซื่อๆเนาะรอฟังข่าวว่าอันทางน้องสิส่งมาว่าเป็นแนวใดเพิ่นรู้เมื่อโตแล้วบ่หรือว่าจั่งใด อันน้องสาวผู้หนึ่งมาแท็กมาตกใจว่าซั่นอันพ่อม้อยไปว่าซั่น อันนั้นเกือบอันนั้นเอาออกซีมาใส่นำก็บ่ทันว่าซั่นอืม นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ยจังว่านกมันบ่ได้ลงคงลงคลิปแต่ว่านกก็เห็นพี่น้องมาเยี่ยมเยือนถามข่าวถามข่าวอยู่เนาะ อันแต่ว่านกหั้นยังบ่ทันมีกำลังใจแบบว่ายังบ่มีแฮงว่าซั่นซะ อันยังบ่มีแฮงว่าสิเออไปบอกพี่น้องแนวนั้นแนวนี้เนาะอืมก็บ่อยาก พี่น้องเฮ็ดม่วนๆอันนี้ก็บ่อยากเอาเรื่องแบบเศร้าๆมาอันนี้หั้นนะก็เลยมามาคิดไปคิดมาเอ้อน้องนุ่งหลายคนเนาะพี่น้องหลายคนหมู่คู่ก็ถามหาบาดนี้ว่าเป็นแนวใดมาจั่งใดเนาะนกก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดคลิปวิดีโออันนี้ขึ้นมาว่าเออนกสาวลาวเป็นหยังคือบ่เห็นลงคลิปปกติหันนกจะลงอยู่ทุกมื้อเนาะ อันบางเทื่อก็ลงเช้าเทื่อก็ลงแลงแบบซี้นี่นะบางมื้อมีเวลาหลายๆแหน่ก็ลงทั้งเช้าลงทั้งแลงแหละคลิปสั้นแน่คลิปยาวแน่ก็ลงไปแต่ละมื้อเนาะแต่ว่าช่วงอาทิตย์นี้นี่แม่นว่าเงียบกริบย้อนอันนี้แหละพี่น้อง อันนกก็เห็นพี่น้องเข้ามาลิ้นนำหลายบ้านหลายหยังอยู่นกก็ทยอยไปมื้อละบ้านสองบ้านเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน แบบ สองสามสามสี่มื้อหลังอะแม่นบ่บ่บ่มีแฮงว่าซั่นซะบ่มีกำลังใจ แต่ว่ามื้อนี้หั้นเออกำลังใจมาแล้วบัดนี้ แล้วก็สิพยายามทยอยไปเบิดทุกคนที่ว่าเข้ามาในบ้านนกเนาะนกบ่ บ่อันนั้นดอกบ่ บ่ให้เข้ามาละลาเนาะอืมเดี๋ยวนกก็ ต้องได้กลับไปเยี่ยมเยือนไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนาะเพิ่นเข้ามาถามข่าวถามข่าวเฮาโอ้นกก็ดีใจเด้ที่ว่าเออเฮาบ่ได้ลงคลิปลงหยังเพิ่นก็ยังมาอัน ถามข่าวถามข่าวหาหั้นนะมีทั้งเพื่อนเก่าแน่มีทั้งเพื่อนใหม่แน่เนาะอันนี้ก็กำลังใจก็คือสิ่งสำคัญเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็การเฮ็ด YouTube เฮานี่ก็ ถ้าบ่มีกำลังใจเฮาก็ จะเดินทาง ตัวคนเดียวลำบาก ถ้าเฮามีกำลังใจหลายๆมีหลายคนเดินทางไปพร้อมกันนี่มันก็ม่วนแล้วก็ ลำบากอยู่แต่ก็ สบายใจไปสินี่นะถึงถึงสิเมื่อยถึงสิหยังแต่มันก็ม่วนเนาะแบบซี้ซะเนาะ และบัดนี้หั้นนกมาแจ้งซ้ำนี้แหละเนาะหมู่ทางอเมริกาก็แท็กมาถามว่าเจ้าโอเคบ่แนวนั้นแนวนี้เนาะ ตัวเองหักยังบ่มีแฮงสิไปตอบว่าซั่นซะพี่น้อง เอาเท่านี้แหละเด้อพี่น้องอันน่ะมาแจ้งให้รู้ เดี๋ยวนี้หันพ่อนกก็ไข้หลายแล้วแหละ จังหวะนกจังได้ออกมาอัดคลิปตะกี้ก็บ่อยากอัดดอกเพราะว่ายังบ่อยากเอาเรื่องเศร้ามามาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ วันนี้พัดหลายคนน้องนุ่งก็ถามข่าวถามข่าวเนาะตัวเองค่อยผัดบ่ได้แจ้งหยังใดพี่น้องคันคันตัวเองมีเรื่องเศร้าแล้วแบบว่า แบบเรื่องแบบมันอยากอันนั้นแน่เลย บ่อยากบ่อยากเว้าหั้นนะพี่น้องแบบว่าอยากอยากเก็บไว้แต่กับครอบครัวเฮาเว้ากับครอบครัวเฮาแบบซี้นี่นะแบบว่าบ่อยากให้พี่น้องมาโอ้ต้องมาอันนั้นเศร้าอิหยังนำหั้นนะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้มันม่วนๆเนาะอืมจั่งใดก็สู้ๆเด้อพี่น้องอันนั้นขอบใจทุกกำลังใจขอบใจทั้งเพื่อนเก่าขอบใจทั้งเพื่อนใหม่ที่ว่าเอ่อเข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้ Nok สาวลาว U S A มาตลอดเนาะอันน่ะหมู่ทางอเมริกาเพิ่นก็ถามข่าวถามข่าวเด้พี่น้องข้อยก็โอ้ดีใจ Thank you everyone เนาะ Thank you for all my fans asking me where where I am okay, where I'm going. Mm, now I'm back again because um, I'm going like couple day because um, my father in the hospital. He not feeling good, but now he feel better. I'm back to my YouTube channel again, and thank you all of my friends and uh, everyone whoever support me. I like to say thank you so much. Um เท่านี้แหละเนาะพี่น้องไปละบ๊ายบายบ่อยากเว้าหลายเดี๋ยวสิให้ให้พี่น้องฟังสิให้ให้พี่น้องเบิ่ง.